ครับเชิญท่านนิฟาริดครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนิฟาริด ระเด่นอาหมัดจากกลุ่มการศึกษาปัตตานีครับ งานผังเมืองนี่มีความสำคัญมากนะครับเหมือนกับการสร้างแปลนให้กับบ้านเมือง ผมมีเพียง3ประเด็นนะฮะจะนำเสนอให้ท่านได้ไป คิดและขยายผลต่อนะอันดับแรกก็คือเรื่องของรถติดนะครับวันนี้ครอบครัวเราสามารถจะซื้อรถกันได้มากขึ้น ในขณะที่ถนนเดิมๆก็มีพื้นที่เท่าเดิม สิ่งที่พบก็คือรถติดในหลายพื้นที่ จากเดิมติดเฉพาะกรุงเทพวันนี้ติดแทบจะทั้งประเทศแล้วในช่วง rush hour หรือชั่วโมงเร่งรีบจะมีสภาพรถติดตลอดเพราะการสร้างตึกณวันนี้เนี่ยถ้าเราจะต้องถอยหลังออกไปจากผิวถนนให้มีพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นที่จอดรถโดยเฉพาะในเมืองก็จะเป็นการลดปัญหาการใช้พื้นที่จราจรเป็นที่จอดรถ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะแก้ปัญหารถติดได้ ผังเมืองหลายส่วนในต่างประเทศก็จะมีพื้นที่ส่วนนั้นค่อนข้างจะมากเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาเรื่องการหาที่จอดรถได้และส่งผลดีต่อการทำธุรกิจด้วยเพราะลูกค้าก็สามารถจะจอดรถได้นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นส่วนในการสร้างผังเมืองใหญ่อันถัดมาคือการสร้างตึกแถว ต้องมีช่องว่างเราควรจะกำหนดว่าควรจะมีตึกกี่แถวกี่ห้องเรียงกันและควรจะมีตรอกมีซอกเข้าไปเพื่อแก้ปัญหาบางส่วนเช่นเวลาเกิดเพลิงไหม้หรือเกิดปัญหาสารพัดนี่เราก็จะมีทางออกเข้าไปไม่ใช่สร้างตึกแถวยาวเหยียดเพราะฉะนั้นส่วนนี้จะเป็นการวางผังที่เป็นทางออกในบางประการนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของน้ำติดนะฮะ ต้องชื่นชมที่ท่านมีโครงการผังน้ำ แต่แผนที่ท่านพูดถึงทั้งหมดนี้ มีเรื่องของการสร้างทางน้ำไม่มากนะครับ แต่ที่เราพูดถึงถนนรถจะต้องไหลได้สะดวกขณะเดียวกันในช่วงเราทำงานประมาณครึ่งปีตรงนี้เนี่ยเจอน้ำท่วมใหญ่3ครั้ง เพราะฉะนั้นน้ำไม่มีทางไปนะครับเราจะต้องเตรียมทางน้ำในขณะที่เกิดน้ำหลากหรือน้ำฝนตกหนักเกินไปมันจะไม่มีทางไป ตึกบางส่วนถนนบางส่วนก็กลายเป็นตัวบล็อกน้ำเพราะจะต้องวางผังเมืองให้มีเส้นทางระบายน้ำออกสู่ทะเลหรือทางรับน้ำให้ได้เร็วที่สุดจะเป็นการลดความสูญเสียในสภาพที่จมน้ำหลายส่วนได้นะครับ พื้นที่บางส่วนที่จะต้องรักษาคือส่วนที่เป็นแก้มลิงแหล่งน้ำธรรมชาติบางส่วนก็ต้องเก็บเอาไว้เพื่อเป็นที่รองรับน้ำในกรณีที่น้ำหลากเกินไปต้องพัฒนาและขยายให้ได้ผลมากที่สุดและขณะเดียวกัน คูระบายน้ำในตัวเมืองต้องขยายให้ลึกและมีขนาดพื้นที่มากพอที่จะระบายน้ำได้แม้แต่น้ำท่วมหรือฝนตกนิดหน่อยก็ต้องระบายได้ทันมันก็ไม่เกิดความสูญเสียตรงนี้นะครับ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของตึกสวยงามนะครับ วันนี้เราไปดูตึกเก่าๆอย่างเช่นที่ภูเก็ตนะครับซึ่งรักษาได้ค่อนข้างดีคือตึกชิโนโปรตุกีสในขณะที่เพื่อนบ้านเราที่มาเลเซียที่สิงคโปร์รักษาได้ดีผมอยากให้เราใช้ concept นี้ในการสร้างตึกรุ่นถัดไป โดยใช้ concept เรื่องการมีทางเดินหน้าบ้านให้เป็นที่กันแดดกันฝนได้ และก็ต้องเปิดทะลวงไม่ให้มีใครสร้างมาปิดทาง จะเป็นการช่วยให้ผู้คนเดินได้สะดวก แล้วก็ตึกใหม่ๆ ควรจะรับแนวคิดส่วนนี้ และก็พัฒนาในการเขียนแบบเชิงสถาปัตย์ให้สวยงาม ตึกแถวใหม่ๆ อย่าให้แค่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยม ควรจะมีความสวยงามกำหนดโซนให้สวยงามเป็นเชิงวัฒนธรรม และก็สะท้อนภาพทางประวัติศาสตร์ว่าเรามีประวัติศาสตร์ที่สวยงาม มีศิลปวัฒนธรรมที่งดงามนำมาขยายผลในการเขียนแปลนตึกใหม่ เหล่านี้จะเป็นเอกลักษณ์ และก็เป็น ภาพสวยงามในทางสถาปัตย์ในแต่ละเมืองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นฝากแนวคิดตรงนี้นะฮะผมชื่นชมงานที่ท่านได้เตรียมแล้ว และก็การพัฒนาองค์กรด้วยการมีการปรับปรุงมีการหลักสูตรสารพัดเลย รวมทั้งการใช้ศาสตร์พระราชา เพราะฉะนั้นก็ฝากให้ท่านพัฒนาการองค์กรกันต่อในส่วนนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับเชิญ